เมื่อผมไปกินชาบู แล้วผมนั้นเล่นเกมแล้วผมตึงเกินต้านไปในวัยเด็ก ใช่นี่คือสภาพผมนะครับ เล่นไปกินไป ดีจริงๆเลยครับ
สมัยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมลูก
ใช่สมัย
วัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ
ตอนนี้เป็นเด็กวัยเรียนใช่ อันนี้คือแบบ เล่นแล้วก็พูด พูด บอกว่าง่าตัวใหม่ได้ตัวใหม่มูฮ่าฮ่า toilet กระจอกมากเลยไม่ใช่หรอก ตอนนั้นยังไม่มีเกม Toilet Tower Defense ด้วยซ้ำไป Roblox ยังไม่มีเลย <laughs> ก็ต้องรอดูต่อไปนะทุกคนก็ติดตามได้วัยเด็กผม
ก็เดี๋ยวฟังเสียงในคลิปไปแล้วกัน
โอเค ก็ เสียงพากย์ก็ขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปอัดคลิปใหม่ โอเค บ๊ายบายทุกคน
โอ้โหเริ่มมา มันกับเราต่อเลย ไม่รอแน่เลย โอ้ยมันก็มันต่อ เย้โอ้ยมันรอเนอะอุ้ยมันกระโดดลง ลุกเร็วลุกเร็ว ไม่ได้ ลุย ได้ละ เย้ ลงไปลงไป ต่อเลย ตามไม่ต่อเลย
ไม่กระจอกเหรอ
ใช่ผ่านเขามาตอกว่าถูกด้วยวิธีนี้เก่งมาก ผ่านเขามาตอกเรื่อยๆ